สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปิดไฟฉายนะครับของ Motorola GP เก้าพันแปด ยู วี อ่าไฟฉายตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับมันก็จะไม่สว่างมากนะครับ แต่มันก็จะช่วยได้ในยามค่ำคืนนะครับอ่าส่องในรถอ่าหาสิ่งของในรถนะครับโอ้ถ้าส่องในรถนี่สว่างสุดยอดเลยนะครับอ่าผมบอกก่อนเลยตัวนี้นะครับอ่ะ วิธีเปิดไฟฉายของ Motorola GP เก้าพันแปด ก็ไม่ยากนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับอ่ะมามาด้านข้างนะครับเนี่ยครับปุ่มบนนี่ครับปุ่มบนนี่กดไปหนึ่งทีนะครับอ่าไฟฉายมันก็จะติดนะครับอ่าเดี๋ยวทำพร้อมกันนะครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมนี่ครับไฟฉาย อ่านะครับ เวลาส่องหาสิ่งของในที่มืดนะครับอ่าตัวนี้ก็พอช่วยได้นะครับ ปิดไฟฉายก็กดครับปึ๊บ อ่า เรียบร้อยครับอ่ากดเปิดหนึ่งทีนะครับ อ่าปิดก็กดหนึ่งทีนะครับอ่าง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากอ่ะ ลองไปใช้งานดูนะครับอ่านะครับสำหรับอ่าส่องในรถแล้วผมว่าสว่างสุดยอดเลยนะครับตัวนี้ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ